ถ้าผมบอกว่าการบังคับตัวเองให้คิดบวกตลอดเวลาอาจทำให้คุณเครียดมาก คุณจะเชื่อไหม ทุกวันนี้เราถูกบอกให้คิดบวก ยิ้มไว้ อย่าคิดมาก แต่ที่จริงแล้วการบังคับใจให้คิดบวกเมื่อเราไม่ได้รู้สึกบวก มันคือการปฏิเสธอารมณ์ของตัวเอง งานวิจัยยังพบอีกว่าการคิดบวกบังคับให้เกิดความล้าทางอารมณ์ และทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เมื่อเราบังคับตัวเองให้คิดบวก ในขณะที่รู้สึกแย่ สมองเราต้องใช้พลังงานเยอะมาก เพื่อต่อสู้กับอารมณ์จริง นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า Cognitive Dissonance หรือความขัดแย้งในความคิด เหมือนคุณกำลังเศร้า แต่บังคับตัวเองให้พูดว่าฉันมีความสุข สมองเราจะสับสนและใช้พลังงานมหาศาลในการปฏิเสธความจริง แทนที่จะคิดบวกบังคับ ลองใช้เทคนิค ขั้นตอนที่ 1 การยอมรับ พูดกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกแย่ ฉันกำลังเครียด ฉันผิดหวัง การยอมรับอารมณ์จริง จะทำให้สมองหยุดต่อสู้กับตัวเองก่อน เพื่อประหยัดพลังงาน ขั้นตอนที่ 2 ถามคำถาม อารมณ์นี้พยายามบอกอะไรฉัน ฉันเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ เมื่อผมเริ่มทำแบบนี้ผมพบว่าความเครียดที่เคยมีกลับกลายเป็นข้อมูลที่มีค่า ขั้นตอนที่ 3 การกระทำเล็กๆ สุดท้ายเราถามตัวเองว่าเรามีอะไรเล็กๆ ที่ฉันจะทำได้บ้าง ที่ไม่ต้องใหญ่ แค่เป็นก้าวเล็กๆ คราวหน้าที่รู้สึกแย่ แทนที่จะบอกตัวเองว่าคิดบวกเข้า ลองพูดว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง จำเอาไว้ว่าอารมณ์ทุกอย่างมีข้อความที่อยากบอกเรา การฟังใจของตัวเอง ดีกว่าหลอกตัวเอง อย่าลืม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น ขอให้เป็นวันที่ดี